ดูแต่ละคนนะครับเหงื่อไหลอยู่เหมือนกัน อ้าว และช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อครับเรื่องเล่าเช้านี้ 6:46 น.ครับ
สนับสนุนโดยเนสกาแฟ ศูนย์บริการครบวงจรแก๊สและน้ำมัน Energy Reform ยาแก้ไอตราอาปาเช่ ศูนย์ผ่าตัดมือโรงพยาบาลบางปะกอก 9 International มิตซูบิชิไททัน
แบนเนอร์แจกโชคทองพร้อมสุขภาพ ทุกสัปดาห์แจกทองคำมากถึง 20 รางวัล 3 สัปดาห์สุดท้ายแจกมากถึง 140 รางวัล รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้น 2 ล้านบาท เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงบนกล่องผลิตภัณฑ์แบนเนอร์ชนิดใดขนาดใดก็ได้ ส่งมาที่อยู่ที่ปรากฏ หรือที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าสำหรับลูกค้าที่ซื้อแบนเนอร์ที่ 7-Eleven สามารถส่ง SMS เลขที่ใบเสร็จมาได้ที่เบอร์ 4642711 หมดเขตรับชิ้นส่วน 14 ตุลาคมนี้เท่านั้น รีบส่งกันเข้ามานะครับ
การขับเคลื่อนจะไม่เพียงพาคุณสู่จุดหมาย แต่ต้องพาไปพบแรงบันดาลใจชีวิต ให้สไตล์ขับเคลื่อนตัวตน It's mine
10 บาทค่ะ
ไม่ต้องพูดก็รู้กัน เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งคิดถึงความสดชื่น คิดถึงสปอนเซอร์
เช้าวันจันทร์วันแสนน่าเบื่อสำหรับใครหลายคน แต่ไม่ใช่สำหรับผม
บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ ก็เหมือนว่า
สุขได้ทุกวันเบอร์ดี้ 3 in 1 โรบัสต้าเต็มรสชาติหอมกาแฟคั่วบด เลือกมองด้านดีๆ เลือกเบอร์ดี้ 3 in 1
ยุงมดแมลงสาบยุคนี้แกร่ง แต่ แกร่งกว่า แรงเห็นเห็นอาร์ตทองพลัส
อายุ 50 แล้วคุณกลัวอะไร
เรื่องสุขภาพ
มะเร็ง
ถ้าป่วยหนักๆแล้วก็คงลำบาก
ขอแนะนำไทยประกันชีวิต 50 แซบเวอร์ คุ้มครอง 10 โรคร้ายในกลุ่มโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดในสมอง
เป็นขึ้นมาทีค่าใช้จ่ายมันสูง
ไม่ต้องคิดเลยครับ
ตรวจพบโรคร้ายครบสัญญาหรือเสียชีวิต รับเงินสูงสุด 300,000 บาททันที
300,000 โอ้
จ่ายเบี้ยแค่ 10 ปีหรือ 15 ปี คุ้มครองยาวถึงอายุ 90 ปี
90 ปีเลยเหรอคะ
นี่ก็เหมือนกับคุ้มครองเราตลอดชีวิตนะคะ
ไทยประกันชีวิต 50 แซบเวอร์ 02 203 5550
เป็นลูกที่ดีเนี่ยต้องซื้อให้พ่อแม่ครับ
ไทยประกันชีวิต 50 แซ่บเวอร์ให้ผลประโยชน์มากมาย สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50 ถึง 75 ปี ไม่ต้องตรวจสุขภาพและตอบคำถามสุขภาพใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวหนูทำให้แม่เองค่ะ
ทำค่ะทำให้พ่อแม่แน่นอน
โทรเลยดีกว่าครับ 02 203 5550 สมัครด่วน 500 ท่านแรก ฟรี กระเป๋าแซบติดล้อ มูลค่า 399 บาท ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
ฟีโน่หัวฉีดสไตล์เรา โชว์ให้โลกเห็น
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ มีตัวยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้
กินปะ
คิดอะไรอ่ะ
อร่อยทั้งแท่ง บิสกิตแท่งเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้นทิวลี่สติ๊ก Stick Together
ปวดเมื่อยแข้งขา น้ำมันยาตรามาวิน ปวดเมื่อยหลังไหล่ใช้มาวิน มาวิน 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 น้ำมันยามาวิน ไม่เหนียวเหนอะเปรอะปะ
เพราะผู้หญิงอย่างเรามีความต่าง และประสิทธิ์ใหม่ 7 ทางเลือกดูแลจุดซ่อนเร้น พร้อมแผ่นเช็ดพกพา และประสิทธิ์สะอาดมั่นใจทุกเวลา
อาการคันตกขาวจากเชื้อราแม้เริ่มเป็นก็ต้องรักษาให้ถูกวิธีด้วยคาเนสเทนที่มีตัวยาโคลไทรมาโซลคาเนสเทนชนิดเม็ดสอดรักษาภายในใช้ควบคู่กับชนิดครีมเมื่อคันภายนอก เรื่องเชื้อราใช้คาเนสเทน
ตลอดเวลา ผมมีชีวิตเพื่อทำในสิ่งที่ภูมิใจ
พ่อจ่ายเอง
นี่วันนี้ผมขอ
ผมอยากเห็นครอบครัวของคนที่ผมรัก มีความสุข ผมอยากเห็นเธอยิ้ม อยากเห็นเธอหัวเราะ อยากดูแลเธอ และผมก็จะใช้ทุกวินาทีที่มีอยู่ ให้คุ้มค่าที่สุด
ใช้ชีวิตที่คุณภูมิใจ บัตรเดียว 2 การใช้งาน สินเชื่อพร้อมใช้ KTC Proud
ร้อนฮอนคูมี cooling crystal ให้ความเย็นสดชื่น พร้อมไปต่อฮอนคูเย็นสดชื่น อะไรมาบัง อ๋อฮอนฟรุตตี้ใหม่ Apple Twist กลิ่นแอปเปิลมีสอดไส้ด้วย
เรื่องเล่าเช้านี้ 6:52 นาทีนะครับกลับมาว่ากันต่อครับเรื่องเล่าเช้านี้ติดตามสถานการณ์ด้านการเมือง ย้ำท่านผู้ชมนะครับว่าขณะนี้ประเทศไทยอยู่ภายใต้การประกาศใช้กฎอัยการศึก และแน่นอนว่ารายการก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขของกฎอัยการศึกเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ความเคลื่อนไหวอย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะครับเมื่อวานนี้ตื่นเช้าเปิดเรื่องเล่าเช้านี้ก็จะทราบว่าเราแจ้งกับท่านผู้ชมว่ามีการประกาศกฎอัยการศึกแล้วนะครับมีผลตั้งแต่ตอนตี 3ที่ผ่านมา โดยโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นั้นพร้อมเป็นแม่ข่ายส่งสัญญาณการแถลงในนามของกองทัพบกไปตามสถานีโทรทัศน์ทุกช่องเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ก่อนจะถึงเวลา 6 นาฬิกาก็เริ่มมีตัววิ่งทางททบ 5 ว่ามีการ